กมลขอบคุณนะครับรอคอน อาร์ตินกลับไปครับผมสนุกดีครับสนุกดี ขโมยตัวสีแดงให้พี่อ๋อดีครับ บ้านที่นั่นเรียบร้อยดีไหมครับครับผมเรียบร้อยดีครับผมตอนนี้ก็กลับสู่สภาวะปกติแล้วครับ หล่อจนคนตาหลอนจนคนหล่อนร้อนหล่อหลอนจน คนหล่อ สวัสดีคุณบิวตี้นะครับ สนุกมากๆเลยใช่ไหมคอนเสิร์ตเมื่อคืนเดี๋ยวเรามีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับนี่ทุกคนเราเปิดได้ตัวนี้ นะครับตอนนี้เราได้มา2ตัวนะครับสีจะต่างกันนิดนึงแต่แบบขอโทษนะครับเราได้ตัว rare ทั้งคู่เลยฮะเดี๋ยวไม่ดูนะ นี่ โอ้โห เจ้าของอะไรจ้า อะไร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 
มาเขาจะถ่าย
อืมนี่มันมีวันนี้พี่แจงเขาก็มาจุ่มเหมือนกันนะครับ พี่แจงโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันไหน
โชว์สกอร์แพนด้าหน่อยจ้า
ก็แพนด้าค่ะอันนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็น butterfly ค่ะ เป็นผีเสื้อขยับปีกนี่น่ารักไหมสวยมากหนูสวยเหรอคะ <laughs> อันนี้คือสามารถสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้สามารถแบบ
เปิดได้
เปิดข้างหน้าได้
อ่า
ข้างหน้าได้เหรอ เขาบอกให้หนูพูดจริงๆหนูจะไม่พูดอันนี้
โอเคโอเค
อันนี้จะเป็น butterfly ค่ะเป็นผีเสื้อขยับปีก เขาบอกว่าแค่ผีเสื้อขยับปีกก็สะเทือนถึงดวงดาวเคยได้ยินไหมคะสวยจังน่ารักค่ะ
เออมันมาจากคำว่าอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะมันเป็นทฤษฎีหนึ่งลองไปอ่านดู อันนี้จะเป็นของสเกลแพนด้านะคะ
มันจะบอกเลยว่าแต่ตัวนี้เป็นไงมันจะแบบ
ของแท้นะคะอันนี้มาจากแบบว่า Pop Mart เลย
ไม่มันพูดถึงตัวนี้เหรอ
อืม
หรือว่ามันเป็น
น่ารักไหม
มันพูดถึงตัวนี้
บทความของนักวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่าง
เป็นบทความของนักวิทยาศาสตร์
ไม่
อ๋อบทประพันธ์นักประพันธ์อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็นทฤษฎีหนึ่งของเวลาผีเสื้อขยับปีกลองไปอ่านลองไปอ่านลองไปอ่าน
เออ
สวยไหมคะน่ารัก
เข้าถึงจริง
เห็นไหม
เข้าถึงจริงๆ
เออ
เข้าถึงมาก
สวยสวยไหมคะ สวยไหมคะ
Butterfly
ระวังติดงอมแงมนะครับเออจริงกลัวมากเลยสวัสดีพี่เป็นสีนะครับ
ตอนนี้ไม่ติดแล้วเข้าเส้นไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ติดแล้วค่ะไม่ติดมันอยู่ในเส้นแล้วค่ะ
สวยค่ะ
ของแท้นี่ของแท้นะคะ Pop Mart
สวยค่ะ <laughs> อันนี้ผมเก็บก่อนนะครับ ฝากพิมพ์แป๊บนึงนะ
อีซูบอกสวยทั้งคู่
ใครนะอีซู
อะไรนะครับ
พูดไป
วัตตา
สวัสดีพี่น้องทิพย์นะครับ เอ้าเอ้า มาขนาดนี้ไม่เรียกติดแล้วครับ จริงๆอยากจะเปิดโรงงานเป็นของตัวเองนะ
เขาเซ็นไปแล้วค่ะเขาเซ็นไปแล้วค่ะ
อืม
เส้นเลือดดำไปเลยค่ะไม่แดงก็ดำไปแล้วตอนนี้
นี่ โอ้โห คือไม่อยากจะขิงนะ ได้หน้ากล่องแล้วก็ได้ตัวแบบว่า
ตัวแฟเลย
ตัวแรเลย ไม่อยากจะขิงอ๋ออะไรนะขิงอยู่อ๋อขิงอยู่โอเค <laughs> ขิงอยู่ ค่ะก็ได้ครับ สวยจังค่ะอยากได้ ต้องมาจุ่มต้องมาจุ่ม เนี่ย วันนี้ก็มีกำลังใจแล้ว
ทำงานได้แล้วร้องเพลงได้
เมื่อเช้าบอกว่าถ้าไม่ได้มาจุ่มนะ วันนี้ร้องเพลงไม่ออกเลย แบบ ขึ้นเพลงพรุ่งเนี่ยพรุ่งนี้ค่อยร้องไม่ได้เลยนะจะแบบพรุ่ง ติดตรงคอเนี่ยจะติดตรงคอเนี่ย พรุ่งเนี่ย แต่พอจุ่มตอนโอ้โหตอนนี้ร้องแบบทั้งคืนได้เลยนะตอนเนี้ย เนี่ยร้องทั้งคืนได้เลย พอได้จุ่มปุ๊บอะ
ใช่
แต่ถ้าแบบไม่ได้มาจุ่มนะแบบพรุ่ง
ค่ะซีเอสบอกค่ะ
พรุ่งพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ นี้
ค่ะเท่ากับอะไรนะ
เนี่ย จะติดตรงคอเนี่ย ใช่แต่ตอนนี้ก็แบบโอ้โหร้องได้ทั้งคืนเลยจริง
ค่าเท่ากับมูลี่ใช่ป่ะแดงบอกว่า
ค่ะกับบูลลี่ค่ะ
ค่ะบูลลี่ใช่ไหม
ใช่
พูดได้เต็มที่ครับทางนู้นเขาพูดไม่ได้ ไม่เกี่ยวกันหรอ169ไหมคะได้ได้เดี๋ยวก่อน ได้ ได้
169เอ้ย
อยู่ไหนอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปจุ่มให้โอ้ยบอก location ก่อน เซ็นทรัลอยุธยาครับชั้น G ปะ
หนึ่ง
วันนี้เขามีนิทรรศการครับวันนี้เขามี
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
exhibition ครับผม มาเลยนะครับมาเลยนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะครับเชิญชวนทุกคนมานะครับมาจุ่มกันเยอะๆนะครับ นะครับ ยกบล็อกก็ได้ครับยกบล็อกก็ได้ สวัสดีครับพี่รัฐสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ยูเวด้าสวัสดีครับ ยกบล็อกเลยใช่ไหม 4,000 ไปเลยใช่ไหมไปเที่ยวที่ไหนครับวันนี้มีงานที่สุพรรณนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ
เอามาปิดให้ใหม่
อ๋อ พูดผิดครับ ไปทำไมสุพรรณครับ เนี่ย จุ่มเยอะเกินเรา
วิทยา
so sorry so sorry ที่แขวนอยู่น่ารัก อันไหน นี่น้องน่ารักมากครับ เป็น Cry Baby นะทุกคน I'm happy เป็นอาการข้างเคียงของคนที่จุ่มเยอะๆนะครับ อยากไปสุพรรณเลยค่ะ ไม่ต้องไปไม่เจอ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่วาสนา น่ารักมากค่ะ ชิดูชิดู กิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือ อ่ะ มองเวลาแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปพี่ดิวสวัสดีครับจุ่มไปกี่กล่องได้มา2จุ่ม2จุ่ม2จุ่มอะไร
วันนี้กินเก่ง
เออ
แล้วหนู
อันนี้ของพี่
ดูชื่อ
ครับผมเดี๋ยวก็จะไป sound check ก่อนนะครับ
ไม่ใช่จิกเลย
กิน
อย่าลืมนะครับ
เจดแจน
เชิญชวนทุกๆคนเลย
แจน
วันนี้ใครที่อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ช่วงเย็นไม่ได้มีภารกิจที่ไหน หรือว่าอยากจะหาร้านนั่งชิลๆฟังเพลงสนุกๆด้วยกันนะครับ วันนี้อาร์ตมีงานคอนเสิร์ตนะครับผมที่ โรงเหล้าของเพลง9นะครับอยุธยา ก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับงานนี้เป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับผม ก็ไม่มีการเก็บค่าเข้านะไม่มีการเก็บตั๋วนะครับค่าบัตรในการเข้านะครับผ่านฟรีผ่านฟรี นะครับผม เชิญชวนทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับกำลังใจ ในส่วนของงานเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ เป็นอีกหนึ่งงานที่ประทับใจมากๆครับผมแล้วก็ รู้สึกได้ถึงมิตรภาพดีๆที่พี่ๆนะครับ น้องๆทุกๆคนมีต่อกันไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทางน้องโนอาแฟนคลับทางน้องปายปายนะครับแล้วก็แฟนคลับของบ้านอาร์ติน ทางฝั่งของอาร์ตเองนะครับ ทุกๆคนก็มาสนุกด้วยกันนะครับ
เอาไงเออถ้าที่นี่น่าจะ รู้ชื่อเสียง
<laughs> ทั้งพี่ๆที่มาเจอกันที่งานด้วยเนาะแล้วก็หลายๆคนก็ติดตาม ดูคอนเสิร์ตของเมื่อคืนผ่านทาง stream live นะครับผม แล้วก็ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวมีโอกาสต่อๆไปก็คิดว่าก็คงอยากจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก นะครับในฐานะของมิตรภาพทางดนตรี สีสันของพลังงานดีๆเนาะที่เราได้แบบ ช่วยกัน สร้างสรรค์มันขึ้นมาก็เห็นทุกคนมีรอยยิ้มเห็นทุกคนมีความสุขเห็นทุกคนแบบเต้นกระโดดสนุกไปด้วยกันก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจดีๆจากพี่ๆแฟนคลับของอาร์ตทุกๆคนนะครับขอบคุณความเมตตาความเอ็นดูนะครับจากแฟนคลับของน้องปายๆด้วยแล้วก็แฟนคลับของน้องโนอาด้วยหวังว่าโอกาสต่อๆไป นะครับ เราจะได้มีโอกาสได้มาร่วมสร้างความสุขแบบนี้อีกนะครับมิตรภาพทางดนตรียังมีอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังคงเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ ใช้เป็นแรงบันดาลใจดีๆในการทำงานใช้เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับชีวิตของเราแล้วก็ เพื่อเป็น สิ่งดีๆให้กับ หัวใจของเราเรื่อยๆไปแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับพี่มีนสวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเนื่องจากว่าจะต้องเดินทางไปที่ร้านเพื่อไปเตรียมตัวในการ sound check คืนนี้ผมมีคอนเสิร์ตที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมที่โรงเหล้าคลองเพลง9ยังไงเดี๋ยวดึกๆนะครับใครที่สะดวกนะครับเรียนเชิญมาเจอกันได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามใหม่ๆขอบคุณทุกการแชร์ไลฟ์ด้วยแล้วก็ขอบคุณครับผมทำให้เต็มที่อย่างแน่นอน ขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายทุกคน Thank you so much for your support นะครับ and say hello to my international fan ด้วย Thank you for your the best inspiration ด้วยนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย see you ครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว